สวัสดีค่ะนะคะดิฉันนางสาวบุญญพรเปรมมุณีนะคะวันนี้เราก็จะมาพบกันนะคะในรายวิชานะคะการจัดการผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะทำการเรียนกันนะคะในเรื่องของประเภทของผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งนะคะในส่วนของประเภทของผลิตภัณฑ์นะคะอาจารย์ก็จะอธิบายในส่วนของประเภทของผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะประเภทของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของแต่ละท้องถิ่นนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะซึ่งนะคะในส่วนของหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือในส่วนของชุมชนนะคะเขาก็จะมีส่วนของผลิตภัณฑ์ของแต่ละชุมชนอยู่แล้วนะคะเพื่อที่จะเอาผลิตภัณฑ์ของแต่ละชุมชนเนี่ยนะคะมานำเสนอนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของแต่ละชุมชนเนี่ยของเราเนี่ยมีดีอะไรนะคะแล้วก็เอามานำเสนอขายนะคะว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเราเนี่ยนะคะที่คิดค้นที่รวมกลุ่มกันไว้นะคะเขาจะทำอะไรออกมาผลิตนะคะแล้วก็นำเสนอขายให้กับ ชุมชนนะคะแล้วก็นำมานำเสนอนะคะสิ่งที่ชุมชนเขาเอาผลิตภัณฑ์นะคะของชุมชนของตัวเองเนี่ยออกมานำเสนอก็ส่วนมากนะคะก็จะเป็นสินค้า โอท็อป ของชุมชนของตัวเองนะคะเพื่อไปนำเสนอที่ไหนได้บ้างนะคะส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของที่จัดแสดงนะคะจัดแสดงส่วนแบบว่าอาจจะเป็นเมืองทองธานีนะคะที่เขาอาจจะมีการจัดแสดงสินค้า โอท็อป เพื่อนำสินค้าในของชุมชนของตัวเองเนี่ยมานำเสนอขายมา present นะคะว่าในชุมชนของเราเนี่ยมีดีอะไรบ้างนะคะซึ่งเวลาเขาจะมีการมานำเสนอในสินค้าของชุมชนของตัวเองนะคะเขาก็จะนำเสนอและ present ว่าชุมชนของตัวเองเนี่ยนะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ดีเด่นนะคะแต่ถ้าเมื่อผลิตภัณฑ์ของตัวเองดีเด่นนะคะมีได้รับผลผลิตที่ดีนะคะหรือชุมชนของตัวเองเนี่ยบางบางชุมชนนะคะเมื่อเวลาเรามา นำเสนอแล้วนะคะอาจจะมีการนำมาประกวดด้วยก็ได้นะคะว่าชุมชนของเราเนี่ยมีดีอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะแต่นะคะในส่วนของประเภทของผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยนะคะมันก็สามารถแบ่งได้ตามประเภทของแต่ละผลิตภัณฑ์ นะคะผลิตภัณฑ์นะคะมันสามารถแบ่งออกได้คือหนึ่งประเภทเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะอย่างที่สองนะคะประเภทเกี่ยวกับอาหารนะคะอย่างที่สามเลยนะคะเกี่ยวกับพวกอของที่ระลึกนะคะและก็ของใช้นะคะซึ่งนะคะในตัวผลิตภัณฑ์นะคะก็สามารถแบ่งออกได้นะคะตามเป็นภาคนะคะแต่ละภาคนะคะมีภาคอะไรบ้างนะคะภาคกลางนะคะภาคเหนือภาคใต้และภาคอีสานแต่ละภาคนะคะเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีเด่นของชุมชนของเขาอยู่แล้วนะคะว่าในชุมชนของเขาเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ดีเด่นอะไรนะคะทีนี้พอเรามาส่วนของภาคนะคะมันก็จะมีจังหวัดนะคะในแต่ละจังหวัดนะคะมันมีดีอะไรอันนี้วันนี้นะคะอาจารย์ก็จะนำผลิตภัณฑ์ดีเด่นของแต่ละภาคทั้งสี่ภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้นะคะทั้งสี่ภาคอาจารย์จะนำผลิตภัณฑ์นะคะประเภทของผลิตภัณฑ์นะคะมาให้พวกเราดูนะคะว่ามันมีสินค้าประเภทอะไรบ้างนะคะในแต่ละภาคนะทีนี้นะคะในแต่ละภาคเนี่ยมันมีดีอย่างไรนะคะซึ่งในแต่ละชุมชนเนี่ยเขาได้คิดค้นนะคะได้รวมกลุ่มกันไปแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้างเรามาดูในส่วนของภาค อีสานนะภาคอีสานมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยอันนี้นะคะเป็นกระติบนะคะทุกคนนักเรียนน่าจะรู้จักเนาะสินค้าของคนภาคอีสานนะคะกระติบกระติบน้อยนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ของภาคอีสานเนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีนะคะซึ่งเขาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหัตถกรรมนะคะซึ่งเขาเอามาใส่อะไรคะใส่ข้าวเหนียวเนาะนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะเพราะว่า ส่วนมากนะคะจะเอามาใส่ข้าวเหนียวเพื่อจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ในชุมชนเนี่ยนะคะเขาได้คิดค้นและทำกันมานะคะส่วนมากจะเป็นของภาคเหนือเขาก็เอามามาเป็นผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะคะผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะของกระติบเนี่ยนะคะเขาจะมา ทำมาจากต้นไผ่เนาะแล้วก็ มาประดิษฐ์นะคะมาทำนะคะเพื่อเพื่อความสวยงามนะคะแล้วบางอย่างนะคะในตัวในส่วนของนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะของกระติบแล้วมันก็จะมีแบบเพิ่มความหลากหลายเป็นสีมานะคะเป็นความหลากหลายของเป็นสีมาค่ะแต่ว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นแต่ละอย่างนะคะมันก็จะทำการเราในส่วนของการตลาดนะคะเมื่อผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นแล้วนะคะเขาจะคิดค้นว่าเขาจะมีผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วเราจะพัฒนาสินค้าเนี่ยให้มันดีดีอย่างไรนะคะอันนี้เป็นกระติบเนาะที่อาจารย์เอามาให้ดูนะคะแล้วตัวนี้ก็เป็นฉลอมนะคะฉลอมฉลอมเนี่ยก็จะทำมาในส่วนของจากไม้ไผ่เหมือนกันนะคะเพื่อนำมาใส่บรรจุภัณฑ์และของที่ระลึกนะคะให้กับชุมชนนะคะแล้วก็เป็นของเอ่อ ที่ระลึกให้กับชาวต่างชาตินะคะซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะชาวต่างชาติเขาจะชอบมากที่สุดเลยนะคะว่าเป็นอะไรที่มันเป็นไอเดียที่เป็นของภูมิปัญญาท้องถิ่นอะไรก็ได้นะคะที่ทำเกี่ยวกับท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่นอะไรที่มันผลิตภัณฑ์ที่ดีเด่นอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งของภาคอีสานนะคะที่เป็นฉลอมนะคะเพื่ออะไรอันนี้อาจารย์ก็จำลองนะคะในส่วนของใส่ผลิตภัณฑ์มาให้ดูนะคะอันนี้เราก็ใส่ในส่วนของอ่าปลาไอ้เขาเรียกว่ากระป๋องนะคะกระป๋องนะคะ ผักกาดกระป๋องนะคะเราก็ใส่ส่วนตรงนี้มานะคะเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความสวยงามและมีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นซึ่งตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะจะชูความโดดเด่นของตัวสินค้าให้นะคะว่าเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นฉลอมของภาคอีสานนะนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะของภาคอีสานเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเป็นกระติบแบบใส่ของมันจะมีกระติบแบบนะคะแบบใส่ข้าวและใส่ของนะคะมันจะมีหลายประเภทนะคะอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ดีเด่นของภาคอีสานนะคะอาจารย์จะเอามาให้ดูหลายอย่างหลายประเภทอยู่นะคะในส่วนของแต่ละอย่างอันนี้อย่างหนึ่งนะคะพวกเราน่าจะรู้จักนะคะใครที่อยู่ตาม บ้านนะคะก็ก็เรียกว่าหวดนะคะหวดเพื่อที่จะเอามานึ่งข้าวเหนียวนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของสินค้าโอท็อปก็เหมือนกันนะคะซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นแต่ละ จังหวัดนะคะแต่ละภาคนะคะมันจะมีความเด่นชัดของแต่ละผลิตภัณฑ์ เห็นปุ๊บเราสามารถบ่งบอกได้เลยว่าอ๋อนี่คือผลิตภัณฑ์ของภาคอีสานนี่เห็นปุ๊บนะคะโอเคของอีสานมีต้องเป็นกระติบข้าวเหนียวเนี่ยคือของภาคอีสานแน่นอนเห็นหวดเนี่ยของภาคอีสานแน่นอนนะคะว่าเอามาทำอะไรนะคะซึ่งเขาจะนำมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะของเขานะคะของแต่ละชุมชนของแต่ละจังหวัดนะคะอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นผ้าขาวม้านะคะแต่ว่าเอ่อมันจะเป็นอาจารย์จะทำในส่วนของผ้าขาวม้าในส่วนของการที่นำมาประดิษฐ์คิดค้นอาจจะทำเป็นของที่ระลึกได้นะคะเราอาจจะทำอันเนี้ยทำเป็นพวงมาลัยนะคะเอาผ้าขาวม้าเนี่ยมาประดิษฐ์มาพัฒนาให้มันมีความ โดดเด่นเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อความเขาเรียกว่าแบบไม่จำเป็นไม่ใช่ว่าผืนแบบธรรมดานะคะอันเนี้ยมันก็จะเป็นผืนธรรมดานะคะเกี่ยวกับผ้าขาวม้านะนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่อาจารย์เอามาแบบมาประดิษฐ์นะคะให้มันมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะคะ และนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์เอาผ้าของภาคอีสานมาเยอะนิดนึงนะคะอันเนี้ยนะคะก็เป็นไม้ไผ่ก็เหมือนกันนะคะเอามาที่เป็นรองจานหรือรองแก้วนะคะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งเราเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นแต่ละภาคนะคะมันจะมีความโดดเด่นนะคะเพื่อพัฒนานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะมากขึ้นอันนี้คือเรามาดัดแปลงและพัฒนาสินค้าแล้วนะคะ ต่อไปนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นอีกภาคหนึ่งนะคะเป็นอีกภาคหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นภาคของเป็นภาคใต้นะคะเป็นของภาคใต้เลยนะคะภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่า เขาเรียกผ้าบาเตะ นะคะเขาเรียกว่าผ้าบาเตะเป็นภาคใต้นะคะหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผ้าบาติกนะคะซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของภาคใต้นะมันจะเห็นเด่นเห็นเด่นชัดในการนุ่งผ้าถุงนะคะเราเอามานุ่งเป็นผ้าถุงว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาวใต้นะคะดั้งเดิมเลยเป็นจะอยู่ในแถบมาลายูนะคะเขาจะใส่พวกผ้าถุงนะคะเอามาดัดแปลงเปลี่ยนแปลงได้เยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะรองเท้าหรือว่าเป็นเครื่องประดับนะคะตรงนี้จะนำมาเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นนะคะของแต่ละภาคแต่ในส่วนนะคะ ผ้าถุงเนี่ยนะคะในส่วนของภาคใต้นะคะผลิตภัณฑ์ของของซึ่งจะนิยมนะคะในจังหวัด นครศรีธรรมราชนะคะซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มแม่บ้านนะคะที่จะทำผลิตสินค้าเหล่านี้ขึ้นมานะคะเพื่อจะทำนะคะเขาจะมีการคิดลวดลายนะคะเขาจะมีการคิดลวดลายว่าจะเป็นลวดลายที่สามารถเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมของภาคใต้นะคะว่าที่มันดีเด่นและมันสวยงามและเห็นแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้นะคะแต่ว่าส่วนมากนะคะเขาก็จะยึดเป็นลายดอกนะคะซึ่งอาจารย์นำมาให้ดูนะคะประมาณสามแบบด้วยกันนะคะในส่วนของผ้าถุงของภาคใต้นะคะซึ่งแต่ว่าในส่วนของผ้าถุงนะคะจะเป็นรสนิยมของกลุ่มในส่วนของ ชุมชนของภาคใต้จะมีมันจะมีทุกจังหวัดค่ะในส่วนของผ้าถุงนะคะแต่ว่าเอกลักษณ์ตรงนี้นะคะที่อาจารย์เอามาให้ดูนะคะเป็นลายของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะในชุมชนนะคะเขาได้ทำและคิดค้นเพื่อลายดอกขึ้นมานะคะเพื่อที่ทำให้คนเนี่ยได้สนใจเข้ามาซื้อสินค้านี้กันนะคะบางชุมชนเนี่ยนะคะหรือคนที่มีอายุน้อยนะคะเขาก็จะซื้อผ้าถุงเนี่ยค่ะหรือผ้าบาเต๊ะนะคะหรือผ้าบาติกเราเรียกได้สามแบบผ้าถุงผ้าบาเต๊ะผ้าบาติกนะคะเราเรียกได้สามแบบนะคะ เราจะเอาผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะไปให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนเฒ่าคนแก่นะคะเพื่อเป็นของฝากนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะมาจาก ประเทศเขาเรียกว่ามาจากจังหวัดอื่นนะคะเขาก็สามารถนำผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นของที่ระลึกให้ได้นะคะเสียตรงนี้เป็นของภาคใต้นะนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะในส่วนของภาคใต้นะคะมันจะมีในส่วนของ สักครู่นะคะ อ่านะคะอาจารย์ก็จะยกมานะคะของภาคใต้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของผ้าถุงนะคะอาจจะน้อยนิดหนึ่งนะคะแล้วก็นะคะของภาคใต้นะคะผ้าถุงแล้วทีนี้นะคะมาต่อไปนะคะเราจะมาดูของภาคกลางเนาะภาคกลางอันนี้เลยนะคะพวกเราน่าจะเคยเห็นนะคะอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร นะคะเขาเรียกว่าในส่วนของเครื่องปั้นดินเผานะคะจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะของที่เกาะเกร็ดนะคะอยู่ใกล้ๆวิทยาลัยของเราเลยนะคะซึ่งเครื่องปั้นดินเผานะคะมันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของภาคกลางนะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะ ตรงนี้นะคะอ่ามันจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่มีการคิดค้นมาจากชาวมอญนะคะที่เขาอาศัยอยู่แถวเกาะเกร็ดนะคะแล้วก็เขา ได้นำดินนะคะดินเนี่ยนำมาผสมแล้วก็มาปั้นเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะในการทำซึ่งมันจะเป็นเอกลักษณ์นะคะ สามารถที่ทำให้คนที่เดินผ่านไปมานะคะชอบนะคะในตัวผลิตภัณฑ์มันก็สามารถ มาใช้นะคะในครัวเรือนหรือเป็นของที่ระลึกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นไอ้ตัวนี้ตัวจะเป็นหม้อนะคะเป็นหม้ออันเล็กๆนะคะมาสามารถใส่ของที่ระลึกหรือของใช้ภายในบ้านได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของอ่าเป็นกระบอกไม้ไผ่อะไรเงี้ยนะคะเขาก็มาทำเป็น ผลิตภัณฑ์ของภาคกลางก็เหมือนกันนะคะแล้วก็มันจะผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากไม้นะคะอันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากไม้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเหมือนกันนะคะซึ่งจะอยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะของอ่าภาคกลางนะคะอยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ในชุมชนเนี่ยเขาคิดค้นหาไม้นะคะมาทำเป็นตัวผลิตภัณฑ์อันนี้ก็คือทำเป็นตัวกระปุกนะคะที่มาใส่ของสวยๆงามๆหรือว่าบางคนอาจจะจะมาใส่ของที่ระลึกอะไรก็ได้นะคะเป็นของอเนกประสงค์นะคะที่สามารถนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นนะคะอันนี้ก็ เหมือนกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะจากกะลาเห็นไหมคะนี่ผลิตภัณฑ์นะคะท้องถิ่นเหมือนกันนะคะเขาได้คิดค้นนะคะในการทำที่มันเขาเรียกว่า เป็นกระเป๋าอะค่ะเป็นกระเป๋าเนาะนะคะเป็นกระเป๋าเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะที่ของอ่าภาคกลางนะคะเขาได้คิดค้นและทำมานะคะเอากะลามาทำเป็นกระเป๋านะคะซึ่งเราเรียนการตลาดนะคะเรารู้ผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเราแล้วมีแล้วนะคะที่เป็นกะลาเห็นไหมอันนี้คือเป็นแค่กะลาทำปกตินะคะอันนี้เป็นกะลาปกตินะคะแต่เขาเรานำมาแปรรูปนำมาพัฒนาให้เป็นตัวกะลาได้นะคะแต่ผลิตภัณฑ์นะคะมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยนะคะถ้าอยู่ในการตลาดเราจะมีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีความโดดเด่นและเด่นชัดแล้วก็มานำเสนอนะคะให้กับประชาชนและชุมชนได้นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะของภาคกลางนะคะก็เขาเห็นไหมคะเขาบางอย่างนะคะมันก็จะอันนี้จะเป็นรูปแบบของเครื่องปั้นดินเผาแต่เขาสามารถนะคะนำผ้าของภาค ของนำผ้านะคะนำผ้าเนี่ยมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์นะคะเพื่อสร้างความโดดเด่นนะคะให้มันมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้ของภาคกลางนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นส่วนของทำผลิตภัณฑ์จากไม้นะคะผลิตภัณฑ์ทำจากไม้ซึ่งผลิตภัณฑ์ทำจากไม้เนี่ยนะคะเป็นของภาคกลางเหมือนกันนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์บางอย่างเราเห็นไหมคะมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่ของที่ของเล็กๆน้อยๆแต่เราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้เป็นเป็นตัวผลิตภัณฑ์ได้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เป็นสร้อยคอนะคะเอาทำมาจากไม้นะคะนำมาดัดแปลงแปรรูปนะคะในส่วนตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะของภาคกลางเสร็จแล้วนะคะอันสุดท้ายนะคะของภาคเหนือเนาะของภาคเหนือเลยนะคะอาจารย์จะนำเสนอนะคะในส่วนของเสื้อนะคะตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าเสื้อไหมแพรนะคะมันจะเป็นลายนะคะเป็นเอกลักษณ์นะคะซึ่งจะมีลายเอกลักษณ์ของอ่าของแต่ละจังหวัดซึ่งเสื้อตัวนี้นะคะเป็นของภาคเหนือแต่อยู่ในส่วนของจังหวัดน่านนะคะอยู่ในจังหวัดน่านนะคะซึ่งมันจะมีลายดอกและเอกลักษณ์ที่สำคัญของเขานะคะ เห็นไหมคะว่าแค่เป็นผ้าธรรมดาแต่เราสามารถนำมาแปรรูปในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ให้เป็นเสื้อเป็นเอกลักษณ์นะคะคนของภาคเหนือเขาจะมีการอนุรักษ์ในเรื่องของการแต่งกายนะคะก็จะชอบเวลามีงานพิธีหรืองานสำคัญต่างๆนะคะเขาจะ นำตัวผลิตภัณฑ์หรือตัวเอกลักษณ์เป็นเสื้อเป็นผ้าถุงอะไรเงี้ยมาโชว์ให้กับชุมชนให้กับชาวต่างชาติเขาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะและเนี่ยเขานำมาแปรรูปนะคะในส่วนของ เสื้อนะคะและอย่างหนึ่งนะคะนี่เป็นลูกปัดนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะดีเด่นของภาคเหนือเหมือนกันนะคะที่เขาเอาลูกปัดเนี่ยมาประกอบคู่กันหรือใส่คู่กันกับเสื้อนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะมันก็สามารถ สร้างเขาเรียกว่าเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่สามารถแรงดึงดูดนะคะและกระตุ้นให้พวกเนี้ยเกิดความต้องการในตัวสินค้าได้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะของภาคเหนือนะคะอันนี้เขาเรียกว่าผ้าพันคอนะคะที่เราทำมาจากผ้านะคะก็เรียกว่าผ้าลินินนะคะซึ่งสามารถทำมาเป็นผลิตภัณฑ์ของภาคเหนือเหมือนกันนะคะเขาจะมามาคล้องคอในช่วงของหน้าหนาวนะคะหรือช่วงของเทศกาลนะคะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นของภาคเหนือเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะอันเนี้ยนะคะ ส่วนมากนะคะจะเป็นทำมาจากผ้านะคะ จะเป็นผ้าซึ่งนะคะในตัวของเป็นผ้าตัวนี้นะคะเขาก็จะนำมาเป็นของที่ระลึกให้กับ คนนักท่องเที่ยวนะคะอันเนี้ย จากปายนะคะจากปายจากแม่ฮ่องสอนเห็นไหมบ่งบอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างนะถ้าเรามีการเขียนหรือทำสัญลักษณ์ไว้มันก็สามารถบ่งบอกความเด่นชัดของแต่ละภาคของแต่ละที่ของเราเลยนะคะว่าของเราเนี่ยนะผลิตออกมาแล้วเนี่ยมันสามารถสร้างความเด่นชัดสร้างความเด่นของผลิตภัณฑ์ของแต่ละที่ของแต่ละภาคของเราได้เลยนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะคะมีเหมือนกันนะคะที่ทำมาเป็นกระเป๋านะคะเอาผ้ามาเหมือนกันนะคะอันนี้ของภาคเหนือเนาะ อ่ะนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นผ้าแพรเหมือนกันนะคะจะเป็นผ้าถุงนะคะก็จะเป็นผ้าถุงนะคะที่มานำนำมาใส่ในงานพิธีสำคัญต่างๆนะคะของภาคเหนือภาคเหนือนะคะในสิ่งที่อาจารย์บอกไปนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ดีเด่นของแต่ละภาคนะคะเขาก็จะหาความเด่นชัดหาความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาคนะคะเพื่อมานำเสนอให้กับชุมชนนำเสนอให้กับผู้บริโภคต่างๆที่มีความต้องการในตัวสินค้านะคะซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ของแต่ละภาคเนี่ยค่ะมันจะสร้างความเด่นชัดนะคะของแต่ละภาคไว้นะคะว่า ในแต่ละภาคนะคะให้ความเด่นชัดให้ความเป็นเอกลักษณ์อย่างไรสำหรับของตัวสินค้าและผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้นะคะที่อาจารย์นำมานำเสนอนะคะมันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของแต่ละภาคนะไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือของภาคอีสานนะคะมันจะมีความเด่นชัดและความเป็นเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ของมันอยู่แล้วนะคะแต่นะคะถ้าเราอยู่ในส่วนของการตลาดเราจะมีการพัฒนาอย่างไรนะคะให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความต้องการในตัวสินค้ามากที่สุดนะคะเราจะนำสินค้าเนี่ยไปนำเสนอขายอย่างไรนะคะให้กับชุมชนให้กับชาวต่างชาตินะคะบางอย่างนะคะสินค้าบางอย่างเนี่ยเหมือนอย่างกับเสื้อนะคะอย่างนี้นะคะผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในแต่ละภาคบางอย่างก็จะมีการนำไปส่งออกนะคะในส่วนตรงนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นของแต่ละภาค นะคะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็อาจารย์ก็จะนำมาให้พวกเราดูนะคะเพื่อที่จะเป็นแนวคิดที่จะเรานำไปพัฒนาในตัวสินค้าแล้วก็ในผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของแต่ละภาคมันมีอะไรบ้างนะคะสุดท้ายนี้นะคะอาจารย์คิดว่าพวกเราเนี่ยได้คงที่จะเอาความรู้นะคะในส่วนตรงนี้ไปพัฒนาและไปต่อยอดและก็นำไปเพื่อที่จะเอาสินค้าของเราเนี่ยไป present และนำเสนอได้นะคะในส่วนของคาบต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในรายวิชานะคะการจัดการผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะในอีกหัวข้อหนึ่งนะคะในหัวข้อของประเภทของผลิตภัณฑ์ ท้องถิ่นนะคะแล้วก็ในหัวข้อผลิตภัณฑ์ดีเด่นของแต่ละภาคนะคะอาจารย์ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ